สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเชคไทล์ข้อ สิบเจ็ด ในการศึกษาการเคลื่อนที่แบบโพรเชคไทล์พบว่าถ้ายิงวัตถุสองก้อนขึ้นไปด้วยความเร็วต้นเท่ากันโดยทำมุม สามสิบ องศาและ หกสิบ องศากับแนวระดับ อัตราส่วนของเวลาที่วัตถุอยู่ในอากาศของการยิงทำมุม สามสิบ องศาและ หกสิบ องศาคือข้อใด ในการวิเคราะห์ข้อนี้นะคะเราพบว่ามุมที่ใช้ในการยิงมีสองมุมนะลูกนั่นก็คือเซตาหนึ่งกำหนดให้มีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา และค่าของเซตาสองมีค่าเท่ากับ หกสิบ องศานะคะ การยิงยิงด้วยความเร็วต้นเท่ากัน นั่นหมายความว่า ยู หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง ในที่นี้กำหนดให้มีค่าเท่ากับ u นะ โจทย์ให้เราหาค่า ที หนึ่ง ส่วนด้วย ที สอง คืออัตราส่วนระหว่าง ที หนึ่ง กับ ที สอง ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากตรงนี้เนี่ยเราวิเคราะห์เราพบว่ามันเป็นการยิงกรณีจากพื้นถึงพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้สูตรลัดในการคำนวณหาค่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดได้ ตัวเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดคือ ที ที มีค่าเท่ากับ สอง u sin เซตาส่วนด้วย g นะ จากตรงนี้นักเรียนสามารถแทนค่าสูตรลัดได้ในอัตราส่วนก็คือ t ที หนึ่ง ส่วนด้วย t ที สอง นะคะ เราก็จะได้ว่า ค่า ที ที หนึ่ง ก็คือ สอง u sin เซตาหนึ่ง ส่วนด้วย g หารด้วย สอง u sin เซตาสอง นะคะ ส่วนด้วย g ตรงนี้จะเห็นว่าค่าของ u นะคะ สามารถตัดทอนกันได้ เพราะ u เท่ากัน สอง ก็ตัดทอนได้ และ g ก็ตัดทอนกันได้เช่นกัน ดังนั้นจะได้สมการเป็น sin เซตาหนึ่ง ส่วนด้วย sin เซตาสอง นะคะ จากนั้นนักเรียนแทนค่ามุมลงไป เซตาหนึ่ง เท่ากับกี่องศาลูก เซตาหนึ่ง เท่ากับ สามสิบ องศา และเซตาสอง นะคะ ก็คือ หกสิบ องศา ไซน์สามสิบ เท่าไหร่ ไซน์สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง แล้วไซน์หกสิบล่ะ ไซน์หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง นั่นเอง จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทสาม เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอัตราส่วนของเวลาที่วัตถุอยู่ในอากาศของการยิงทำมุม สามสิบ องศาและ หกสิบ องศามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทสาม ซึ่งตรงกับคำตอบในข้อขอไข่ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเชคไทล์ข้อ สิบเจ็ด ในการศึกษาการเคลื่อนที่แบบโพรเชคไทล์พบว่าถ้ายิงวัตถุสองก้อนขึ้นไปด้วยความเร็วต้นเท่ากันโดยทำมุม สามสิบ องศาและ หกสิบ องศากับแนวระดับ อัตราส่วนของเวลาที่วัต